ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะแก้วจะพาท่านผู้ชมนะคะมาพบกับลูกค้าคนสำคัญของบ้านสุขภาพพูกิโกะ พี่ศัณสณีย์ ศิลป์เบ็ญจพรหรือพี่ซันนี่นะคะ สวัสดีค่ะคุณพี่ค่ะหนูขออนุญาตเรียกพี่ซันนี่นะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อือฮึ
ค่ะพี่ซันนี่คะก็อยากทราบว่าพี่ซันนี่เนี่ยได้เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ตัวใดของบ้านสุขภาพพูกิโกะบ้างคะ
อ๋อ ที่เคยใช้ตัวแรกนี่ก็คือ Blackcurrant ค่ะ เพราะว่าตอนนั้นที่ซื้อนี่ก็เพราะว่าสรรพคุณที่บอกว่าเนื่องจากตัวเองเป็นภูมิแพ้
ค่ะ
เป็นโรคประจำตัวอยู่
ค่ะ
ค่ะ ก็คืออย่างเดียวที่หาหมอก็คือเป็นภูมิแพ้นี่เอง แต่นี้พอบอกว่าตัวนี้ช่วยบรรเทาอาการภูมิแพ้ได้
ค่ะ
ก็เลยซื้อมากินนะคะครั้งตัวแรกเลย
ตัวแรกเลยนะคะ
ค่ะ แล้วก็พร้อมกับ Kiwi Rub
Kiwi Rub ด้วย
ที่น่าสนใจพอดีมีญาติผู้ใหญ่เป็นผู้สูงอายุเยอะ
อ๋อ
ก็สนใจตัวนี้นะคะ
ค่ะค่ะพี่ซันนี่คะอาการภูมิแพ้ที่พี่ซันนี่เป็นเนี่ยเป็นมานานอย่าง ยังคะ
โอ้โอ้หลายปีเหมือนกันนะ ก็คือเป็นคนภูมิแพ้สิ่งแวดล้อมอะ
อาการเป็นไงบ้างคะ ค่ะ
อย่างตามที่มีพรมที่หมักหมม
อืมค่ะ
หรือว่าคือที่แบบอากาศไม่ดีปุ๊บจะมีอาการแสบตา พอแสบตาแล้วก็เหมือนกับคัดจมูกค่ะ ก็ปกติ
ใจไม่ออกใช่ไหมคะ
มันก็ไม่เชิงแต่ว่ามันแสบตาอาการแรงมากเลย แล้วพอ
อืม
Blackcurrant นี่คือเชื่อน่ะเรื่องสายตาเพราะพวกมันตระกูลเบอร์รี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่
ตระกูลเบอร์รี่ก็เลยคิดว่าน่าจะเอามากินบำรุงสายตาก็เลยเนี่ยเริ่มซื้อเป็นตัวแรกก็คือ
ค่ะ
Blackcurrant ค่ะ
ค่ะ แล้วหลังจากทานแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ อาการก็ดีคือเหมือนกับว่า ทุกทีเราเคยทานยาแก้แพ้เนี่ย
ค่ะพี่
แทบทุกวัน
ค่ะพี่
คือหมอจ่ายให้มาแต่ยาตัวนี้ดีหมอบอกว่ามันจะไม่มีอาการค้างในตับหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือจะทานเทลฟาสทุกเช้าแล้วก็
ง่วงนอนไหมคะพี่หนูแต่ทราบแต่ว่าภูมิแพ้บางตัวง่วงนอนไม่
อ๋อไม่เทลฟาสไม่อย่างดีเลยเม็ดละ30 บาท <laughs> ไม่มันเป็นยาแก้แพ้อย่างดีนะคะก็ไม่เป็นไรก็ทานทุกวันพอหลังจากทาน
ค่ะ
Blackcurrant เข้าไปแล้วรู้สึกว่าบางวันนี้เราไม่มีอาการไงเราก็ไม่ต้องทานยาตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะมันมีอย่างหนึ่งก็คือว่าแต่ก่อนที่จะกินที่ว่าเป็นภูมิแพ้เนี่ยขับรถเองใช่ไหมฮะ
ค่ะพี่
แล้วบางทีเราขับรถเราไม่เมื่อยไงไม่เมื่อยกล้ามเนื้อตาอะไรเงี้ยแบบมองแล้วมันจะตาลายบางทีแต่หลังๆนี้ไม่อะขับรถก็โอเคสายตาที่มองก็ใช้ได้
ค่ะนี่คือเด่นชัดเลยคือกล้ามเนื้อตาล้าน้อยลง
คือหมายความว่าเราไม่เมื่อยตาไงสามารถขับรถได้โดย
ไม่เมื่อยเวลาเพ่งใช่ไหมคะพี่
เขาขับรถมันต้องระวังอยู่แล้วใช่ไหมคะสายตาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วก็ในเรื่องของตัวKiwi Rub อะคะพี่
อ๋อ Kiwi Rub ก็โอเค
ค่ะ
คือเหมือนกับว่าบางวันรู้สึกว่าเราไม่เมื่อยนิ้วอะไรอย่างเงี้ยนะปวดเมื่อยมือเราก็เอามานวดๆเหมือนครีมทาผิวอะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันช่วยได้แต่ก็แล้วก็เวลาบางทีบางวันที่ว่าภูมิแพ้เหมือนกันอะบางทีเราเหมือนคัดๆจมูกอย่างเวลาอากาศเปลี่ยนเราก็เอาตัวนี้มาทาตรงคอได้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ทาใต้พาแต้มนะคะ
ค่ะทานิดหน่อยค่ะใช้นิดหน่อย
ค่ะ <chuckles> เหมือนสูดดมใช่ไหมคะแล้วของพี่ซันนี่เนี่ยในการประกอบอาชีพเนี่ยพี่ซันนี่ต้องใช้คอมพิวเตอร์อะไรไหมคะใช้ไหมที่บอกว่านิ้วมือปวดๆนี่คือเป็น
ค่ะ ค่ะ อ๋อ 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 ไม่ตอนนี้เป็นผู้บริหาร
ล้าๆอ๋อค่ะ
<chuckles> คือหมาย ไม่ใช่คือจะต้อง
<laughs> ใช่นี้ <laughs>
อ่านเอกสารเยอะอ่านเอกสารเยอะมากแฟ้มแบบเรื่องอะไรเยอะมากนี่ใช้สายตาเยอะ
อืมค่ะ สายตาเยอะมาก
ค่ะก็เลยห่วงเรื่องตาเลยซื้อ Blackcurrant อันแรกเลย
<chuckles>
<chuckles>
ค่ะ แล้วก็ตัว Kiwi Rub เห็นคุณพี่บอกว่าซื้อไปแล้วก็คือเป็นของฝากใช่ไหมคะ
ใช่เพราะมีญาติผู้ใหญ่อะบางทีเราเห็นใครที่ว่าเขามีความจำเป็นต้องใช้อะอย่างเช่นปวดเมื่อยขาเดี๋ยวขาแขนอะไรของเขาเงี้ยก็ส่งไปให้อะซื้อ
อืม
ค่ะซื้อแล้วก็ให้เขาใช้ค่ะ
ค่ะแล้วผลเป็นยังไงบ้างคะได้ติดตาม
อืมเขาก็ว่าได้ผลดีนะอย่างบางคนที่หายใจไม่สะดวกกลางคืนเขาก็จะทาแล้วก็บอกหายใจดีไม่ค่อยไอไม่ค่อยไอแล้วกลางคืนอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะดีขึ้นเรื่องไอเรื่อง
อือฮึ บางทีเขานอนแล้วแบบหายใจคนสูงอายุอะไรอย่างเงี้ยค่ะหายใจไม่สะดวก
ค่ะ
เขาก็บอกอืมดีขึ้นนะนอนหลับสบายอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
อืมพี่ได้บุญด้วยเนาะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ผู้สูงอายุนี่อายุเท่าไรอะคะแอบทราบนิดหนึ่ง
<chuckles> อ๋ออันนี้70นิดๆอะไรอย่างเงี้ย 70-80มีหลายให้ไปคนละตลับอะค่ะ
อืม มีหลายท่านเลยเยอะ
<chuckles>
เพราะว่าญาติเยอะ <chuckles> คุณยูญาติเยอะ
ค่ะญาติมีญาติค่ะ
<chuckles> ค่ะแล้วก็เรื่องปวดเข่าเป็นยังไงคะ
ปวดเข่าเหรอปวดเข่าพอดีพี่ไม่ได้ใช้แต่ว่าให้คนที่เขาเป็นเขาก็โอเคนะ
มากใช่ไหมคะ
พอทานแล้วเขาก็โอเคเดินได้ป๋อเลย <chuckles> งงเหมือนกัน
อ้าวเหรอ โอ๊ยตายแล้ว <chuckles> จริง
จริงๆเขาบ่นไงคะเนี่ยน้องนี่เองอะที่บ้าน
ค่ะ
วันนั้นเขามาเปิดประตูรถให้เอ๊ะเปิดประตูให้เอ๊ะเป็นอะไรอะเขาบอกว่าเขาเมื่อยหัวเข่า
ค่ะพี่ ค่ะ
ก็เลยเอาตัวนี้ให้เขาทาพอทาเสร็จแป๊บเดียวเขาเอามาลุกมาถูบ้านได้เลย <chuckles> แปลกมากเลยจริงๆนะเออเออ
คลาน โอ๊ยอะไร แปลกค่ะแต่นี่เรื่องจริงค่ะหนูก็ได้ยินเนาะจากสัมภาษณ์มาเยอะเลยอ๋อ
ใช่ อืม
ค่ะแล้วก็ในเรื่องของตัว StreamNZ BB Plus ค่ะพี่ตัวนี้เห็นพี่บอก
โอ้โฮตัวนี้นี่ยอดเลย คือแรกๆที่น้องเขามาบอกให้ใช้อะก็ยังบอกเฮ้ยพี่ถ่ายปกตินะทุกวัน
ค่ะ ค่ะพี่ซันนี่
คือเป็นคนเช้าขึ้นมานี่จะเข้าห้องน้ำเลยไม่มีปัญหาเรื่องการถ่ายขับถ่ายไม่มีเสร็จแล้วไปมาฟังเขายังไงก็ไม่รู้
ค่ะ ค่ะ
พอดีอยากจะลดน้ำหนักอะ
อืม
แล้วก็แบบอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะหลังจาก
เดี๋ยวพูดได้ไหมว่าเราซื้ออะไรบางตัวมากินเกี่ยวกับการกำจัดไขมันไงคือแบบประเภทมันจะเข้าไป
ค่ะ อ๋อหนูเข้าใจ
ไขมันขาวอะไรอย่างเงี้ยก็ทำไมเอ๊ะน้ำหนักเราไม่ลดเลยแล้วทำไมมันถึงแสดงว่ามันต้องค้างอยู่ในตัวก็คิดอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ
ก็เลยซื้อตัวนี้มันต้องช่วยขับถ่ายออกแน่เลยอะไรประมาณเนี้ยก็เลยเอามากิน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กินน้องเขาพูดเหมือนกินยากแต่ไม่ยากเลยนะง่ายมาก
อืม
บางคนบอกเหมือนรังนกนะเขาบอกว่าพอชงเสร็จแล้วมันก็เหมือนรังนกอะคล้ายๆอะไรอย่างเงี้ย
อา ค่ะอ๋อใช่ๆเนาะเปรียบเทียบได้ดีค่ะ
แต่ ค่ะแต่นี่กินได้จืดๆเลยก่อนอาหารสบายแล้วก็
อื ม พี่ทาน
ดีเลยค่ะสบายเบาท้อง
เบาท้องเลยแล้วก็ที่ทานก่อนอาหารยังไงคะกี่ช้อนชา
ก็2ช้อนชาทีละ2ช้อนชาเห็นบอกวันหนึ่งห้ามเกิน4ใช่ไหมคะห้ามเกิน4ช้อนชาก็จะเป็นเช้าก่อนอาหารเช้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กับก่อนอาหารเย็นหรืออะไรอย่างเงี้ยคืออาหารนี้ก็แล้วแต่ถ้าเรากินผลไม้ก็ได้เนาะไม่มีปัญหา
ใช่ใช่ค่ะ
แปลว่าก่อนเรากินอาหารก็ชงเหมือนกาแฟชงอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็น้ำอุ่นผสมน้ำเย็นนิดนึงแล้วกินเลยได้ทานได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ พี่ก็ชงปุ๊บทานเลยใช่ไหมคะแล้วก็
ทานเลยแล้วก็ทานขนมอาหารต่ออะไรอย่างเงี้ย
อื ม
พี่เป็นคนทานเบเกอรี่เยอะนะ
อ๋อจริงเหรอ <laughs> แล้วมันช่วยให้พี่
<laughs>
ผอมลงไหม
มันรู้สึกว่ามันสบายเหมือนสบายตัวขึ้นนะสบายตัวขึ้น
<laughs> ค่ะ รู้สึกลำไส้สะอาด
เออสะอาด
ใช่ไหมคะแล้วก็เบาตัว
คือสังเกตเห็นน่ะเวลานั้นอะไรอย่างเงี้ยในการอะไรอย่างเงี้ยดูมันจริงอะตามสรรพคุณแล้วกัน
<laughs>
<laughs> ต้องลองต้องคนลองไปทานดูแล้วจะรู้ไงว่ามันจริงไหมตามสรรพคุณ
ต้องลองเองใช่ไหม ใช่ ค่ะพี่ต้องขอบคุณพี่ซันนี่มากๆเลยค่ะ
ค่ะ
นะคะที่ให้บริษัทนะคะบ้านสุขภาพกิโกะเข้ามาเยี่ยมนะคะแล้วก็เข้ามาสัมภาษณ์คุยเล่าถึงประสบการณ์ดีๆในวันนี้นะคะ
อือฮึ อือฮึ
ก็วันนี้อยากจะให้พี่ซันนี่นะคะยืนยันความมั่นใจกับลูกค้านะคะว่าบ้านสุขภาพ Pukeko เนี่ยนะคะมีสินค้าดีๆนะคะที่ดีจริงบอกต่อค่ะ
ก็เท่าที่ทานอย่างที่พูดไปแล้วนะคะอย่าง Blackcurrant ก็เห็นสรรพคุณจริงๆอ่ะก็คือมันมีการวัดอ่ะตัวชี้วัดก็คือสายตาดีขึ้นนะคะแล้วก็ BB Plus ก็เห็นสรรพคุณก็สบายตัวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะมันอธิบายยากอ่ะต้องลองทานดูกันเองแล้วจะรู้นะคะ
ค่ะ
รวมทั้ง Kiwi Rub ด้วยก็ให้คนอื่นใช้เขาก็เห็นสรรพคุณแล้วเขาก็โอเคค่ะ
ค่ะ อืมค่ะก็ happy กันหมดเลย
happy ค่ะ